โอ้ยเขาเขายังไม่ตัดเอข้าวโพดเลยเนาะน่ะเนาะ มันมองยังไม่เห็นวิวเลยว่ะ เราก็รอให้เขาตัดไอ้นี่ก่อนเนาะ เดินเข้าป่าก่อนเด้อทีนี้เด้อ ลองใช้กล้องอันนี้มันจะสวยไหม แต่ว่ามันก็อยากไอ้ขยับนิดนึงนะ มัน มันบ่นิ่งเด้ ทุกทีมันก็นิ่งอยู่นะ แต่ว่าเราใช้กล้องแบบ หาลูกเล่นใหม่มาเล่นก่อน เอ๊ะ เห็ดคือบ่เกิดนอย่างมาหาเห็ดอากาศมันหนาวจัด <laughs> เอาหยังมาเกิดวะติ เฮ้ย อากาศหนาวพี่น้อง หนาวจัดเลยเนี่ย เขาบอกว่าอีกสองวันก็จะหนาวหนักกว่านี้อีกว่าสั่น เตรียมตัวว่าสั่น ก็ปกติทุกปีมันก็หิมะตกกันเนาะ เดือนนี้เนาะ หิมะแรกมันก็ตกอะนะ โอ้ย บักอันนี้ ลูกบอลอิหยังมันมาตกอยู่นี่ลูกข่อย โอ้ พ่อใหญ่อันนั้นเอาทออิหยังน้อมาถิ่มนะ ตรงแดนกันพอดีแกจะเอาไอ้นั่นมา ปิดถนนตรงนั้นมันเป็นสางทางสาธารณะนี่หว่า มาปิดทำไมตรงนั้นไม่ให้ฉันเดินหรือไง โน่นอยู่โน่นโน่นพุ่นน่ะ ย่างไปคือเก่าล่ะ ดูใบไม้เต็มเลย อันนี้ในป่าในบ้านตัวเองก็เหมือนกัน <laughs> กวาดบ่ไหว เดี๋ยวมันก็หมดแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีประโยชน์อยู่เด้ เอาอัน ต้องกวาดลงหลุมนั่นน่ะเนาะ ตรงที่ว่าดินสไลด์ลงตรงนั้นน่ะ มันน่าจะไปกวาดแต่ว่า พ่อใหญ่ว่าเจ้าบ่ได้มาใช้ชีวิตอยู่หม้องหั้นตั่ว เจ้าบ่ได้ย่างหั้น เจ้าสิไปเฮ็ดมันเฮ็ดหยัง โอ้ยเนาะ ว่าไป อะไรวะ เละเทะยัง เมื่อวานนี้ไม่ได้เข้าป่าตรงนี้ เดินเข้าป่ากัน ย่างมาหาเบิ่งเห็ดเบิ่งหาวก็บ่เกิดเด้อ มันยังพอเกิดให้กินอยู่นี่ปีที่แล้วเนี่ยปีนี้มันไม่เกิดเลย มันมีแต่เห็ดตุปุกินมาได้แล้ว เห็ดตะปุนี่มา สัตว์ป่า มองไปทางไหนมันก็เหลืองไปหมดอะเนาะ มันก็ ตา ตาเหลืองไปเบิดเลย <laughs> ตากลับไปแล้ว อืม บรรยากาศ บ่มีแฮงถีบอัน เสานี่ไปถิ่มหันเพิ่นเนาะเข็นไปนะหั่น แมวบ่เห็นดอกว่า อากาศมัน หนาวมันไปไสกันเนาะ กินข้าวกับแกงเห็ดเมื่อกี้น่ะ กินเสร็จแล้วก็เดินป่า เห็ดที่หาไว้สาม <laughs> สามตู้เย็นนั่นแหละพี่น้อง ดีคัก อืม อยากยามใดก็แกงมันก็ดีแต่ละเนาะ มันบ่ฟาวเด้พี่น้อง มันถ้าเป็นเห็ดขอนสนบ่ฟาวเด้อ แฮ่งแซ่แฮ่งดี แต่ก็ต้องเอาน้ำมันใส่จักหน่อยนำหั้นนะพี่น้อง ต้มเอา สุกๆ แซ่บดี อยู่กับธรรมชาติก็มีแต่ธรรมชาตินี่แหละเป็นเพื่อน อืมเฮ็ดอิหยังพะวออยู่มัน เฮ็ดอิหยัง อย่าบอกด้วยว่าเห็ดนางรม เห็ดอิหยังเฮ็ดบ่แม่น ทุกปีเดือนตุลาเด้อ เห็ดนางรมมันสิเกิดหม้องนี้ ข้อยก็เลยมาจอบไงพี่น้อง ฉันก็เลยมาจอบมัน มาหาจอบเบิ่ง มันก็บ่ขึ้นดอกปีนี้เดี๋ยว มาดูในป่าที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม วันต่อวันเลยแหละจักว่าสิมีอิหยังแหน่เนาะ ใส่เสื้อสีแดงแปร๊ดเลยมื้อนี้ ส่วนมากข้อยสิเข้าป่าข้อยก็ใส่ สีแดงสีเหลืองโลดแหละ อืม มองตรงนี้แต่ตาไปมองที่อื่นนะ อืม โตอยู่หม้องนี้แต่ว่าลูกตามองไปเสียกไปทางหม้องอื่น <laughs> กินข้าวอิ่มๆแล้วข้อยก็บ่อยากนอนเนาะพี่น้องก็อยากย่าง กินข้าวอิ่มนี่ก็ไม่อยากจะนอนนะ ง่วง ก็เลยต้องหาเดินก่อน น่ะเห็นบ่ลมวีวีมาแล้ว ลมมืดตึ๊บ อากาศหนาวเหน็บ เดินคุยคนเดียวอีกแล้วสันในในป่า ฉันก็เดินเข้าป่าตามประสาฉันนี่แหละ อืม ว้าย ออกมาแล้วเห็ดฉันเนี่ย อืม นี่แหละสิ่งที่ฉันฝันหา โอ้ ดอกงามงามว้าว นี่ มันคือสิ่งที่ฉันอยากจะกิน เห็ดอันนี้ เห็ดปีกเหยี่ยวนี่แหละฉันชอบมาก ฉันอยากจะกินมากเลย ฉันชอบเธอ จะมีดอกเดียวเนาะ เกิดมาอีกเด้อ น่าจะ น่าจะเป็นปีที่แล้วมั้งตรงนี้ที่เป็นกอใหญ่ๆ เป็นแบบ โอ้ ฉันจนได้ฟ้อนไหม ฉันชอบมากเลย ฉันดีใจมาก ฉันได้กินมันนะนะ สงสัยแม่ออกมาหาฉันแล้วเนี่ย บักแจกมันเห่าเนี่ย โอ้ยดีใจหลาย แสดงว่าหน้าบ้านก็ต้องเกิดมั่งนี่ เดี๋ยวฉันจะไปดู เดี๋ยวต้องเดินไปหน้าบ้านอีกซะแล้วนี่ เห็ดอันนี้เห็ดปีกเหี่ยวนะอร่อยมาก เห็ดตรงนี้เนี่ยนะ ชนิดนี้เห็นไหมหนาวหนาวมันก็จะเป็นเห็ดแบบ เออ หน้าหนาวหน้าฤดูนี้ เห็ดชนิดใดชนิดใดมันก็สิบอกเฮานะ มันก็สิเกิด เห่าใครนะเห่าใครนะ โอ้ย ขอประทานอภัย มึงได้สิเกิดอีกเนาะ ไปตามตอมันน่ะตอไม้ ตอไม้เก่าๆ ตอไม้ผุๆ มันก็สามารถเกิดเห็ดให้เรากินได้ โอ้ ขอบคุณพระเจ้า ฉันอยากกินมาก มันจะมีตอหนึ่งอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เห็ดชนิดนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะไป ฉันจะ ฮะ เสียงอะไร เสียงหมาเหรอ?